โอ้โห วันนี้นะครับพี่เกิดสงครามนะครับสหรัฐทิ้ง bomb อิหร่านนะครับทำให้ราคาบิตคอยน์ร่วงยับหลุด 100,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่หลังจากที่ยืนเหนือ 100,000 มาประมาณ 40 กว่าวันนะครับ แต่วันนี้ไม่รอดเนอะเพราะว่าข่าวค่อนข้างทำให้นักลงทุนเนี่ยรู้สึกกังวลมากๆนะครับที่สหรัฐเนี่ยเข้าร่วมสงครามเนอะต่อไปเนี่ยสหรัฐจะเอายังไงกันแน่เนอะแต่ทีนี้ บิตคอยน์ราคาร่วงหลุด 100,000 คำถามก็คือว่า เฮ้ย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ อ่ะ มาเข้าสู่ซีรีส์ทิศทางราคาบิตคอยน์นะครับ อันนี้ให้เป็นข้อมูลเนอะข้อมูล on-chain ตอนนี้บอกว่า short term holder เนี่ย หรือว่าผู้ถือระยะสั้นเนี่ย มีต้นทุนอยู่ราวๆ 98,000 เหรียญเนาะ เป็นไปได้ไหมที่จะหลุดและลงต่อเนี่ย ไปแตะแถวๆประมาณ 98,000 เหรียญ เพื่อให้ short term holder เนี่ย ขายของออกมาปล่อยขายอาจจะหลุด 98,000 ลงมาก็ได้ไม่มีใครรู้นะครับ แต่ว่าถ้าหลุดลงมาเนี่ย cluster ต่อไปเนี่ยคืออยู่ประมาณ 95,500 ถึง 97,000 นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากทาง Glassnode เนี่ยว่าตรงนี้คือ cluster อาจจะเป็นแนวรับแรกนะครับ ถ้าตรงนี้เอาไม่อยู่เนี่ยก็อาจจะเป็น cluster ต่อไปที่ประมาณ 93,000 นะครับ cluster ก็คือว่ากลุ่มต้นทุนของคนใน network เนี่ยที่มีต้นทุนอยู่ตรงเนี้ยซึ่งมีต้นทุนเป็นก้อนกลุ่มที่ค่อนข้างเยอะแล้วกันนะครับ ซึ่งคนก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวรับนะครับ แต่รับอยู่ไม่อยู่อีกเรื่องหนึ่งเนาะทีนี้ก็ต้องมาดูว่าเออพี่จะตัดสินใจยังไง หรือรอดูท่าทีกันไปก่อนนะครับ แต่สำหรับคนที่ DCA เนี่ยสำหรับผมนะก็ทำตามระบบได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรเนาะ